สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกๆคนนะคะ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ เป็นวันอาทิตย์ของเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ วันนี้เช้าวันนี้ก็ไม่ใช่เช้าแล้วค่ะ ตอนนี้เที่ยงพอดีนะคะ เวลาเที่ยง พี่อ้อยก็ลงมาข้างหลังบ้านเนี่ยนะคะ มานั่งหลังบ้าน ตอนเช้ามันจะมีนกบินว่อนเลยนะ เยอะแยะเลย ไม่ว่านกกระปูดตาแดง ไม่ว่าจะเป็นนกเขา นกเอี้ยง นกขุนทองนะคะ นกกระจิบ นกกระจอก เต็มไปหมดเลยค่ะ นี่ข้างๆเนี่ยค่ะ ตรงถนนเนี่ย พี่อ้อยก็จะหว่านข้าวให้ตอนเช้าๆ มันก็จะมาจิกกินเป็นฝูง เออ นะ ก็สบายใจนะคะ ในการที่ว่าเราทำบุญทำทานไปนะคะ กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นหมูหมากาไก่นะ ที่เราเลี้ยงเอาไว้โดยที่ไม่ตั้งใจนะ คือเราไม่ได้เอาเข้าไปในรั้วของบ้านนะคะ เราเคยเชิญค่ะ เชิญสรรพสัตว์พวกนี้พวกหมานะ เข้ามา เขาไม่เข้าค่ะ แรกสุดเนี่ยเขาก็ยอมเข้าวันแรก วันที่สองพอเราไม่ได้เปิดประตูให้เขาตามอำเภอใจไง เขาพอเปิดให้เขาแล้วเนี่ยเขาวิ่งออกไปเลย แล้วเขาก็ไม่เข้ามาอีกนะคะ เขากลัว หนึ่งกลัวว่าเราจะขังเขาไว้เขาไม่มีอิสระนะคะ เราก็เข้าใจค่ะ อันนี้นะคะ พวกสรรพสัตว์นะคะ เราก็เข้าใจ ก็ให้เขากินนอกบ้านไป วันนี้จะมาพูดเรื่องราวที่ว่าคนมาดูดวงนะคะ ส่วนมากแล้วคนมาดูดวงเนี่ยนะคะ เขาก็อยากจะถามเรื่องการเงินการงานความรักนะคะ เนี่ยหนีไม่พ้นละค่ะ บางคนร้องไห้มาเกาะประตูหน้าบ้านร้องไห้มาเสียใจ สามีทิ้งไปทิ้งไม่เหลียวแลทิ้งทั้งเขาทิ้งทั้งลูก ก็ร้องไห้ร้องห่ม เราก็เข้าไปก็โอบกอดเขาแล้วก็พูดคุยนะ ให้เขาคลายความเครียด ก่อนที่จะดูดวงให้เขาเราก็พูดอะไรให้เขาแบบมีความรู้สึกว่าเขาสบายใจ เรารับฟังเรื่องราวของเขานะคะ คนเป็นหมอดูไม่ใช่ว่าจะตั้งหน้าตั้งตาดูเขาแบบอย่างเดียวในขณะที่เขาไม่ค่อยสบายใจ เราก็ไม่ตอกย้ำค่ะ ไม่ตอกย้ำในการที่ว่า เออมาดูเลยนู่นนี่ คุยกันก่อนค่ะ ให้เขาคลายเครียด ให้เขาระบายความทุกข์ของเขามานะ ให้แม่หมอคนนี้ฟัง เมื่อฟังแล้วเราก็ชี้แนะแนวทางออกความเห็นนะ แล้วก็แค่นี้เหมือนเราไม่ต้องดูแล้วนะ เพราะเราแก้ปัญหาให้ในสิ่งที่ว่าเหตุมันเกิดนะ เหตุมันเกิด เหตุมันกำลังเกิดนะคะ เราไม่ใช่ไปทายไปทั่วเลยมั่วมั่วไปเราไม่เอานะ แบบเนี้ย เราจะทายในสิ่งที่ว่ามันเกิดขึ้นแล้วแก้ไขอย่างไรนะ อืม บางคนก็โอ้ขี้บ่นมากเลยเธอนะ เปิดไพ่ออกมาเนี่ยโอ้ย เป็นผู้หญิงที่ขี้บ่นจุกจิกจู้จี้นะคะ ไอ้นู่นก็ไม่ได้ ไอ้นี่ก็ไม่ได้ บ่นนู่นบ่นนี่กระปอดกระแปด ผู้ชายบางคนน่ะนะ เขาไม่ชอบนะ เขาไม่ชอบ อะไรก็แล้วแต่ถ้าหากเราปิดวาจาได้เราก็ควรจะปิดนะไม่ต้องบ่นให้มันพร่ำเพรื่อแล้วก็พูดไม่รู้จักจบนะคะ ย้ำนั่นแหละย้ำอยู่ในเรื่องเก่าๆนะมันไม่รู้จักจบ ตอนนี้เราก็แนะเข้าไปนะคะเขาก็ไปปรับปรุงตัวนะในสิ่งที่เราควรจะรักษาเอาไว้ ไม่ใช่เราพูดตอกตอกตอกไปทุกวี่ทุกวันผู้ชายที่ไหนมันก็หนีเว้ย นะ มันก็ไม่ชอบเมียขี้บ่นน่ะนะ เมียบางคนก็บื้อซะจนแบบโอ้ยเนาะ <laughs> ผัวไปไหนก็ช่างกลับมาไม่ถามไม่ไถ่ ผัวถามว่ากินข้าวอ่ะถามผัวกินข้าวมาหรือยังผัวบอกว่ากินแล้วอ่ะกินแล้วก็แล้วไปถ้ายังไม่กินก็ยกสำรับมาให้ เมียบางคนเนี่ยเป็น เป็นผู้หญิงแม่บ้านร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะบางคนนะดีซะจนแบบผัวเนี่ยไม่เกรงใจนะ นี่ก็มีเยอะแยะนะคะ อืม จะเล่าเรื่องราวไปเนี่ยแต่ละเคสเนี่ยไม่เหมือนกันบางคนนะอู้อยากได้เงิน มีคนคนหนึ่งตั้งความหวังไว้ว่าเขาจะเอาเงินมาให้นะ เออตัวเองก็มีความหวังโอ้ยฝันเลิศเลอ perfect คนนั้นเขาจะมาขอคนนี้เขาจะเอาเงินมาให้ พอเปิดไพ่ออกมาเนี่ยนะโอ้มีแต่อุปสรรค ดาบนี่เพียบรอบเอวเลย รอบตัวเองนะมีแต่ดาบแล้วบอกว่ามีอุปสรรคมากมายเลยนะคะ ไอ้ที่วาดหวังไว้ว่าเขาจะมาช่วยมาดูแลเราเนี่ยคงไม่ได้แล้วแหละ นะเขาก็ฟังบอกจริงหรือแม่หมอเราบอกว่าเราดูตามไพ่นะเพราะสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราไม่อาจจะคาดคะเนได้ตามหน้าตา เราจะดูตามไพ่ที่เธอหยิบออกมาเธอหยิบไพ่ออกมาเป็นแบบไหนเนี่ยนะเราก็จะดูให้ว่า เออ มันเป็นยังไงถ้ามันมีเงินรอบเลยนะเงินนะมีวงล้อมหาสมบัติมี Ten of Pentacles มีไพ่แบบมีแต่เงินน่ะอย่างนั้นน่ะโอเคแล้วมันทายไม่มีผิดเลย นะเขาหยิบไพ่มาพอเราทายแบบนี้เนี่ยเขาก็เสียใจนะแต่เราก็บอกว่าอย่าวาดหวังมากเลยคนที่มันพูดอะนะมันก็ตั้งความหวังให้เรานั่นแหละนะทำให้เรารู้สึกว่าเรามีความหวัง แต่ความหวังของเรานะตั้งต้องตั้งอยู่บนความเป็นจริงนะคะว่าเราหวังสิ่งนั้นน่ะมันจะได้ไหมเออ มันไม่ได้ค่ะ แล้วเขาก็ไม่ได้มาขอเขาก็ไม่ได้เอาเงินมาให้แม้กระทั่งว่าเขาไม่มาไม่ว่าล่ะโอนเงินมาให้อย่างที่เขาจะพูดบอกว่าเขาจะโอนเงินมาให้ เขายังไม่ให้เลย เนี่ยค่ะเคสนี้ก็เจอเจอแล้วมันก็ปรากฏการขึ้นมาแล้วนะคะ พี่อ้อยก็ทายไปตามไพ่ที่เขาหยิบขึ้นมาเพราะมือเขาหยิบเพราะหัวใจของเขาสั่งมาสั่งให้หยิบให้นะใจเขาสั่งอ่ะคือสิบใบเนี่ยนะนะเราคลี่ไพ่เสร็จนะเขาก็ เขาก็ ให้เขาหยิบอ่ะนะเลือกเอาที่ไหนก็ได้บนล่างหน้าหลังได้หมด หยิบมาสิบใบพอซ้อนกันไว้พอเปิดออกมาเนี่ย โอ้โห ดาบเพียบเลย สวอต คืออุปสรรค มันไม่ใช่เพนติเครส มันไม่ใช่เงิน นะ มันจึง สิ่งที่วาดหวังนั้นไม่ได้ เขาก็เสียใจนะ แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ พอกลับไปถึงบ้านประมาณหนึ่งอาทิตย์เขาก็โทรมาหาแม่หมอ เขาบอกแม่หมอ สิ่งที่เขาพูดไว้เนี่ยนะ ไม่มีวี่แววเลย เขาไม่มาไม่ว่า เขาบอกเขาจะโอนเงินมาให้หนู เขาก็ไม่โอน นั่นแหละนะ ก็อย่าวาดหวังอะไรให้มากมายนะ เพราะว่ายิ่ง มันเป็นอะไรที่ผู้ชายเดี๋ยวนี้นะ อย่าไปเชื่อ ฉันพูดได้คำเดียวว่า ฟังหูไว้หูอย่าไปเชื่อ เพราะแต่เชื่อเนี่ยนะ บอกได้เลย เธอจะเสียใจ มันพูดอะไรก็ฟังมันไปนะ ไม่ต้องไปเชื่อมากมายนัก ฟังไป เขารักเราก็รัก นะ เพราะไอ้คนที่รักเราเนี่ยนะ <laughs> ในขณะที่เขาบอกว่ารักเราเนี่ย วันๆเนี่ยเขาบอกรักใครไปกี่คนแล้วก็ไม่รู้ ตั้งแต่เช้า มาเจอเจอเราตอนเย็นนี่เราเป็นคนที่ลอยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ หรือว่าคิดซะว่าเราที่หนึ่งไม่มีรอง ก็ที่บ๊วยไง หนึ่งไม่มีรอง อืม บ๊วยเลย จบ นะ มีหลายคนนะคะ ผู้ชายนะ อายุประมาณ สี่สิบ ขึ้นเนี่ย สี่สิบห้า อัพขึ้นไปจนถึงประมาณ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ เลยนะคะ นะ แอดมาขอความเป็นเพื่อนนะ เราก็ยินดี เราบอกว่า อ้าว อยากเป็นเพื่อนหรือ ก็มา ก็มาเป็นเพื่อนกัน พอแอดไปก็คุยกันไปคุยกันมา คุยไปนู่นไปนี่ แหมอยากจะมาเจอมาเจอ เราก็แหมเราแฟร์อยู่แล้ว เพราะเราเป็นหมอ เราเป็นหมอดูอะ เราก็แฟร์อยู่แล้ว เราบอกว่า อ้าว อยากมาเจอเจอก็มา อยากมาดูดวงก็มา เพราะที่บ้านเราก็ดูดวงนะ แล้วก็พูดแบบเนี้ย เขาบอกเอาไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยมา อ่ะ เราก็ไม่ว่า เมื่อไหร่คุณว่างคุณก็มา พูดอยู่อย่างเงี้ยค่ะ อาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์หนึ่งเดือนผ่านไป ก็อย่างนั้นอย่างนั้นเนี่ย มันชินซะแล้ว บอกจะมาก็ชินซะแล้ว ก็ไม่ต้องมาหรอกค่ะ อ่ะ บอกอยากดูดวง อ่ะ เราบอกว่าการดูดวงของเราเนี่ย เราดูดวงเป็นอาชีพนะ เรามีศาสตร์ศิลป์ เรามีการเรียนมา เราไม่ได้มั่วๆ หรือว่าเดาไปนะคะ ดูหน้าตาโง่เฮงคนนี้อ่ะ โอ๊ย มันสวยจังเลย มันน่าจะรวย เปล่า เราไม่ได้ดูโง่เฮง เราบอกเราดูในวันเดือนปีเกิดนะ แล้วเราก็ดูศาสตร์ศิลป์ในการที่ว่าเราเปิดไพ่ยิปซี เราเรียนมา เขาบอกว่า บอกวันเดือนปีมา พอบอกมา เขาบอกเออ ช่วยดูให้หน่อย เราก็ดูให้นะ ไม่ได้เอาเงิน เสียเงินอะไรหรอกนะ ดูเสร็จแล้วก็ หมอครับ ผมอยากจะเขียนนะ เขียนกราฟให้หน่อย เออ ไอเราก็โอเคนะ เราดูให้เขาถูกต้อง เขาก็บอกทายถูกต้อง เดี๋ยวผมจะให้โอนเงินมาให้ เขียนกราฟให้หน่อยนะ เราก็เขียนกราฟไปนะคะ เขียนไปแล้วนะ บอกว่าของคุณเสร็จแล้วนะ เราเขียนให้แล้ว ผมไม่เอาได้ไหม อ้าว อ้าว เฮ้ย ฉันเป็นหมอดูนะเนี่ยฉันตื่นมาฉันอธิษฐานจิตตั้งแต่ตีสี่นะฉันไหว้พระสวดมนต์ภาวนาเปิดสมองเปิดปัญญานะเออหวังว่าว่าจะ เขียนให้ดีที่สุดนะเขียนแบบไม่ต้องลบไม่ต้องขีดค่า กลั่นกรองคำพูดก่อนแล้วเราค่อยเขียนลงไปไม่ให้มีการขีดลบขีดค่าใดๆทั้งสิ้น เขียนอย่างด้วยมีสมาธิ บอกคำเดียวบอกไม่เอา แล้วบอกอ้าวเขียนให้แล้วคุณโอนเงินมาก็แล้วกันนะเดี๋ยวฉันจะส่งไปให้นะ ก็ไม่โอนก็ไม่สนใจ นี่เคสนี้สองคนแล้วนะ ขอโทษทีฮะฉันเปิดชะตาฟ้ารู้ล่วงหน้า นะ ดวงคุณจะเป็นยังไงไม่รู้ต่อไปนี้นะฉันก็ฉีกทิ้งไปเลยฉันไม่เก็บเอาไว้อะค่ะนะคะ ไม่เอาฉีกทิ้งไปเลยนะนั่นมันดวงของคุณจบแล้วค่ะนะแล้วแล้วแล้วไม่ต้องคุยแล้วนะเพราะคนที่ขี้โกหกเนี่ยนะแล้วคุยกันไม่รู้เรื่องนะมันโกหกตลบตะแลงไม่รู้เรื่องไม่เอาค่ะนะคะคิดจะเป็นเพื่อนกันก็เป็นเพื่อนอย่างจริงใจเหอะนะแล้วเสร็จแล้วก็มาชวนนะชวนไปเล่นอะไรก็ไม่รู้แลกเงินตราต่างประเทศนะ ให้ให้เราสมัครนะเขียนกรอกตรงนั้นตรงนี้เราบอกเราไม่เขียนแล้วค่ะเพราะว่าเราไม่สนใจเรื่องนี้เรารวยแล้วเราบอกนะ เราไม่อยากได้เราไม่อยากได้เขาบอกทำไมไม่ศึกษาดูล่ะมันรวยนะมันมีโอกาสรวยนะผมทำเงินได้วันหนึ่งต้องแปดหมื่นเป็นพันนะอย่างน้อยๆก็สามหมื่นสี่หมื่นผมได้ทุกวัน อ่ะแล้วบอกคุณได้ก็ดีแล้วค่ะนะคุณได้ก็ดีแล้วฉันดีใจด้วยนะ ที่คุณทำเงินได้อะนะ ฉันเองผ่านผ่านโอกาสอย่างนี้มานานแล้วค่ะแล้วฉันก็ไม่อยากได้ โอ้ยทำไมคุณถึงโง่อย่างนี้นะ โง่จริงๆเลยแล้วต่อคำท้ายด้วยนะด่าเราแบบไหน อีโง่ยังไม่ว่านะอีควาย อีนั่นอีนี่อีสารพัดอี <laughs> เออแปลกเนาะ แปลก เรานะ ไม่ต้องด่าเขาหรอกไม่ชอบใจก็คือลบเขาออกไปซะ นะไม่ต้องไปด่า เขาด่าแบบอย่างรุนแรงมากเลยด่าชนิดที่เรียกว่ารับไม่ได้ แต่ไม่เป็นไรค่ะอภัยให้เขาค่ะเพราะว่าคนที่ว่าเขาเป็นแบบนี้นะเขาตั้งความหวังไว้มากเกินไป เขาอยากจะมียอดนะหมายความว่ามีสมาชิกนะหาสมาชิกได้เยอะๆแล้วก็จะได้เงินจากอะไรต่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราคิดนะว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะแล้วก็เป็นจริงอะค่ะไอ้พวกโกหกหลอกลวงเนี่ยนะมองหน้าก็รู้ไส้แล้วอะ เออ แค่มองหน้ารู้ไส้แล้วนะว่าไส้มันมีกี่ขด แหมได้เงินโชว์สลิปมาให้ดูอย่างนู้นอย่างนี้ผมได้นะผมทำได้อย่างนู้นอย่างนี้บอกอ้าวคุณทำได้คุณก็ทำไปฉันไม่ได้อิจฉาฉันไม่ได้เหลือใจหรอก นะ คุณได้เยอะฉันก็ดีใจด้วยและฉันก็ไม่ได้ขอคุณแม้แต่สลึงเดียว ถ้าคุณมีน้ำใจอะนะ นะ ถ้ารักกันมีน้ำใจน่ะ ส่งฝากมาด้วยค่ะนะ ให้ความช่วยเหลือ แต่คุณบอกคุณได้คุณได้ แต่คุณก็ไม่เคยเลยที่จะ โอ้โหนะ เออ คุณอ้อย มีกาแฟกินไหมเดือนนี้ ผมช่วยสักห้าร้อย มีบ้างไหม ไม่มี ฉันหาเอง ฉันทำเองอ่ะ ฉันก็ไม่ขอใครด้วย เพราะฉะนั้นแล้ว อย่ามา อย่ามาสะดิ้งกับฉันนะ อย่า อย่าสะเดิดสะดิ้งให้มันมากมายนะ ไม่ชอบนะ ไอ้คำว่ารักนะนะ เก็บไว้ก่อนเถอะ นะ บอกตรง ใครก็รักได้ พูดคำว่ารักนะ วันหนึ่งหมื่นครั้งก็ได้ รัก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 คนนั้นรักคนนี้ ไม่ได้คุยกับเราคนเดียวนะ แต่เราเนี่ยเราไม่มีเวลาคุยกับใครนะ อย่างดีเราคบเพื่อนเอาไว้นะไม่เกินสิบคนนะคะ เพื่อนที่ดีๆ ทั้งหญิงและชายนะ ที่คุยคุยอยู่นะ แล้วเพื่อนใหม่ที่รักษาเอาไว้ก็มีอยู่สองคนสามคนเท่านั้นนะ นอกนั้นนะตัดออกไปหมดเลย บล็อกออกไปหมดนะ ถ้าเจรจากันไม่ค่อยจะรู้เรื่องเลย ฉันก็ไม่เอานะคะ เสียเวลา นะ เสียเวลาเสียเวลา บอกตรงๆว่า ไม่ชอบ อย่าแสลนแต่กับฉันมันมากมายนะ <laughs> วันนี้ก็อารัมภบทมาเรื่อยเปื่อย อากาศร้อนมากนะคะ มองดูข้างนอกดูสิ แดดร้อน นี่มาทั้งหลังบ้านนะคะ หลังบ้านทาง ทางทิศตะวันออกนะคะ เอ้า โอ้โห ยกทรงของลูกสะใภ้เยอะเหลือเกิน ตะกร้านมเขา นี่หลังบ้านนะคะ หลังบ้านมีหลังคามุงนะคะ โอเค นี่ข้าวของเครื่องใช้ นะ เยอะแยะนะคะ มีกระติกนงกระติกน้ำ มีเยอะแยะค่ะ จักรยานนะ ใครจะเอาไปใช้ล่ะ ไม่มีปัญญาเดินขี่จักรยานหรอก โอ้ แดดร้อนมากเลยนะคะ นี่เห็นไหม เดินมาหน้าบ้านแล้ว เห็นไหมล่ะ นี่ นะ เนี่ย มาตรงนี้ก็ได้เจอสวนมะละกอนะคะ นี่เห็นไหม ตรงนี้ อือฮึ นี่ สวนมะละกอค่ะ นะคะ ดูมะละกอนะคะ มันมะละกอหรือว่ามันพริกนะเนี่ย เราไม่เข้าใจนะคะ ทำไมลูกมันเล็กอย่างนี้นะคะ กระต๊อดกระแต๊ด นะ แล้วก็ดูสิ มะละกอเหรอ เหมือน เหมือนพริกนะคะ นะคะ เนี่ย มันก็ขึ้นมาเป็นพุ่มเป็นพวงกันอย่างนี้ อ่ะ พี่ก็เออ มะละกออะไรก็ช่างมันเถอะนะ แล้วก็รดน้ำค่ะ แล้วก็พรวนดินให้ ใส่ปุ๋ยซะจนแบบชนิดที่เรียกว่าเขาอายอะนะ ถ้าหากเป็นคนบอกกินไม่ไหวนะ ให้ ให้อาหารเยอะ แล้วมันก็เป็นอย่างนี้ค่ะ ลูกมันก็กระต๊อดกระแตดเหมือนลูกพริกค่ะ แหลมๆนะคะ เล็กๆแหลมๆ ก็ไม่เข้าใจว่าพันธุ์อะไร ไม่เข้าใจไม่เคยเห็นนะคะ อ้าว ก็แล้วกันไปนะ นี่ค่ะ นี่อีกต้นหนึ่งนะคะ เนี่ยนี่ก็ดกอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ นะ ก็ยังพอจะเห็นวี่แววว่า เออ นะ อะไรดีอย่างเงี้ย โอ้ย แล้วลูกนี้ทำไมเป็นแบบนี้ ฮะ แปลกๆดีแฮะ เออ ดูสิ นะ เออ <laughs> นี่ แปลกๆดีค่ะ นะ ต้นนี้ก็ออกลูกพิลึกพิลั่น นะ ลูกนี้หลายเดือนแล้วค่ะ สองเดือนแล้วไม่โตค่ะ เนี่ยค่ะ ยังเล็กๆแล้วโดดเดี่ยวเดียวดายนะคะ เนี่ยค่ะ บางต้นก็ดกค่ะ เนี่ยค่ะ บางต้นก็มีนิดเดียว แต่ต้นนี้ดกอยู่นะคะ เนี่ย ต้นนี้เขาเป็นผู้ยิ่งใหญ่นะคะ เนี่ยค่ะ ก็พอจะได้กินอยู่ ไม่รู้จะรอสุกหรือเปล่า หรือมันจะร่วงไปก่อนก็ไม่รู้นะ แล้วก็ดูเอา นะ ต้นนี้ก็ตายไปแล้วนะ นี่ค่ะ อืม เอาว่ากันไป ชีวิต อืม เอาร้อนมากค่ะนะคะ เดี๋ยวจะราดน้ำแล้วนะคะ นี่ค่ะ ร้อนมากเลยนะคะ อากาศ แดดแผดเผาเลย เจิดจ้าเลยนะคะ นี่หน้าบ้านนะคะ นี่ค่ะ มอเตอร์ไซค์คู่ชีพนะคะ เนี่ยค่ะ บ้านพี่อ้อยไม่รวยค่ะ แต่พี่อ้อยมีกินมีใช้ตลอดนะคะ ไม่รวยค่ะ ชีวิตของพี่ต่อไปก็ไม่รวยค่ะ <laughs> มันไม่รวยจะทำยังไงอะ มีกินมีใช้หัวเราะกันไปวันๆสนุกสนานค่ะ พี่อ้อยไม่ซีเรียส เรื่องซีเรียสวางไว้ก่อน ไม่ซีเรียสหรอกค่ะนะคะ ไม่ร่ำไม่รวยแต่มีกินมีใช้มีบ้านมีช่องมีที่มีทางแล้วนะ ไม่เดือดร้อนค่ะ คนอื่นเขาเดือดร้อนมากกว่าเรานะคะ ที่เขาเชิญชวนไปทำเข้าหุ้นส่วนนู่นนี่นั่นค่ะ อ่า อะไรอะ สมัครแพลตฟอร์ม บริษัทนั้นบริษัทนี้ เชิญชวนให้เราสมัครแล้วยังไม่พอ เชิญชวนให้คนอื่นมาสมัครแล้วเราจะได้เปอร์เซ็นต์ อย่างนี้ไม่ใช่แล้วค่ะ พอฟังแล้วก็เป็นพวกแชร์ลูกโซ่นะคะ เรามองดูปั๊บเรารู้เลย เอ้ย จะรักก็รัก จะเป็นเพื่อนก็เป็นเพื่อนได้อะไม่ต้องมาเชิญชวนเนี่ยทำธุรกิจหรอกพี่บอกแล้วว่าพี่ไม่ชอบนะ แก่แล้วป่านนี้แล้วไม่อยากได้ จะดิ้นไปทำไมล่ะ ตะเกียกตะกายไปทำไมล่ะ นะ มันตะกายอะไรกันนักกันหนา ตะกายจนลืมความสุข ไม่เอาค่ะ นะคะ บอกได้เลยอย่ามาชวนนะคะ อืม ชีวิตของพี่ก็อยู่แบบเรียบๆง่ายๆ สบายๆ สไตล์มยุรา แก่แล้วค่ะ สภาวะของพี่เนี่ยนะมันไม่มีรวยได้หรอกจะไม่รวยแล้วนะ อยู่แค่พอตัวก็พอละ นะ มีกินมีใช้มีงานทำนะสบายใจไปวันๆพอแล้วค่ะ สุขโขสโมสรแล้วขนาดนี้นะพี่อ้อยไม่ไม่ต้องการนะคะอย่ามาชวน ชวนแล้วเสียอารมณ์นะ หนุ่มๆทั้งหลายเนี่ยนะอย่ามาชวน เสียอารมณ์ค่ะ แทนที่จะดีนะกลายเป็นว่า เลิกจากความเป็นเพื่อนยังไม่พอนะพอเราปฏิเสธมันด่าเราเช็ดเม็ดเลย <laughs> ผู้ชายปากหมา ผู้ชายปากจัด อืมมันด่าเรานะ มันด่าแบบโอ้โหผู้หญิงเนี่ยสู้ไม่ได้เลยปากมันอะ มันเตรียมด่าเลยนะถ้าหากว่าเราปฏิเสธนะมันจะเตรียมด่านะเหมือนว่ามันมันวางแผนไว้แล้วอะเออถ้าผู้หญิงคนนี้นะถ้าหากว่าชวนแล้ว ไม่ร่วมหุ้นด้วยแล้วเราก็ด่าเช็ดเม็ดเลย ไอเราก็โอ้เนาะแหมให้พรดีจังเลยนะ ทำไมให้พรเพราะเพราะนะ <laughs> พี่ไม่ได้เดือดเนื้อร้อนใจไม่ได้กุ้มอกกุ้มใจเพราะคำด่าหรอกค่ะ แต่มัน มันเวทนานะคะมันเวทนากับคนเหล่านี้นะคะมันเวทนาคือความสงสารนะคะเวทนามากเลย ทำไมเขาต้องเป็นคนอย่างนี้เราก็ไม่เข้าใจนะ อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองเพราะหัวหน้าเขาอาจจะ พูดมาเนี่ยมันวางแผนไว้แล้วแบบเป็น step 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 นะถ้าเราปฏิเสธก็ด่าไปเลยไม่ต้องไปคบอ่ะก็ดีแล้วนะที่ด่าแล้วไม่ต้องคบ ก็ดีแล้วค่ะ ตรงนี้เราชอบนะอย่ามายุ่งวุ่นวาย การดูดวงของพี่อ้อยนะคือให้ความจริงใจต่อลูกค้านะคะ พูดอะไรก็พูดตรงพูดจริงนะพูดเต็มปากเต็มคำเต็มปากเต็มคำไม่อ้ำอึ้งนะคะ ไม่แบบสมมุติ คือ พูดตรงๆไปเลยนะ รับฟังได้ก็รับฟังรับฟังไม่ได้ ก็ต้องไปพิจารณาเอาเพราะว่าเราเป็นคนพูดตรงนะคะ เอาละหลายนาทีแล้วค่ะนะ พูดไปก็ไร้สาระเอาแค่นี้ก็พอนะแค่นี้แหละค่ะพี่อ้อยก็เป็นหมอดูโดยอาชีพนะคะใครจะมาดูดวงต้องเสียเงินนะคะ เขียนกราฟเนี่ยนะถ้าหากว่าส่งไปต่างจังหวัดสามร้อยบาทแต่ถ้าหากมาดูดวงที่บ้านนะคะสองร้อยบาทนะแล้วถ้าหากว่าดูไพ่ยิปซีก็สองร้อยบาทนะ ไม่มีฟรีนะคะดูคลิปนี้ไว้ค่ะไม่ต้องขอฟรีนะไม่เขียนค่ะเพราะมันเสียความรู้สึกมาก เอาแค่นี้นะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ